อ่านี่นะครับผมก็อยู่กับผมนะครับดน Yellow Sky TV นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหมวกนะครับ Bilmola นะครับผมก็เป็นซีรีส์ของ One Piece One Piece สำหรับใครที่ชอบ One Piece One Piece นะครับผม One Piece นะครับนะครับนี่นะครับก็สวยงามมากครับ ซีรีส์นี้อาจจะมีทั้งหมด เก้า ลายนะครับมี เก้า ลายนะครับ ก็มีมีของอะไรบ้างนะ มีเรือนะครับมีมีหมวกที่เป็นลายของของเรือเรือ Sunny Thousand เอ้ย Thousand Sunny นะครับ <laughs> Thousand Sunny นะครับ ก็เป็นเรือซันนี่นะครับ แล้วก็มีลายของหมวกชอปเปอร์นะครับ แล้วก็ของแฟรงกี้แล้วก็โซโลจะมีลายตามนี้นะครับอ่าแล้วก็มีลายของพระเอกของเรานะครับลูฟี่นะครับ แล้วก็ลายของซันจินะครับอ่าแล้วก็มีลายของเอสด้วยนะครับ แล้วก็มีลายของซาโบลอนะครับ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เก้า ลายนะครับ แต่ในนี้ผมชอบนะครับ โดยโดยส่วนตัวของผมผมชอบเอ่อตัวละครอย่างโซโลนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะ กล่องตัวนี้ผมซื้อของโซโลมานะครับ ก็จะมีข้างหน้าก็จะมีแปะนะครับ ว่าเป็นของโซโลนะครับ ไซส์ที่ผมใส่คือ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ อันนี้คือซื้อมาก็คือใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ชอบด้วยนะครับนะครับในกล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีใบมีอะไรตัวอะไรอ่ะเนี่ยสมุดของเขาอะนะครับ ก็มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เนี่ยครับกล่องมาสวยงามแพ็กเกจมาสวยงามนะครับ แล้วก็มีกระเป๋านะครับนี่ครับ กระเป๋านะครับ one piece เลยนะ ผมว่าโอเคเลยนะ ดีมากเลยนะ มันมันมันแบบว่า มันแบบว่ามันมีมาให้ เนี่ยเนี่ยครับ ใช้สวยงามมากนะครับ ผมรู้สึกว่าดีมากนะ ในราคาที่มันแบบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตามซีรีส์นี้ของเขานะครับ แล้วก็ตัวหมวกนะครับ น้ำหนักเบานะครับ จะเป็นไม่มีกระจก เอ่อ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ บางตัวจะเป็นแบบ สอง ชั้นนะครับ รองรับการใส่แว่นนะ เนี่ยครับ ใส่บลูทูธได้นะครับ จะมีกันตัวกันแบบกันไอ้นี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวกั้นหูฟังนะครับ ตรงไอ้นี่เขานะครับ แล้วก็จะมีป้ายอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ อันเนี้ยซาโบลอนะครับซันนี่นะครับเอ่อลูฟี่ซันจินะครับนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูไหมซาโบนะครับลอซันนี่ซันจิลูฟี่โซโลชอปเปอร์นะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นของใครเนี่ย อ๋อเอสนะครับ แล้วก็เอ่อแฟรงกี้นะครับ จะประมาณนี้ โอ้ย มันสั่นๆครับ กล้องผมมันสั่นๆนะครับ ของนี่ครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ลายของเอ่อโซโลนะครับ ก็จะมีดาบนะครับเนี่ยไม่รู้กี่เล่ม จริงๆมันต้องดาบสามเล่มนะครับ แต่ไม่รู้ครับ เห็นดาบแดง ไอ้ดาบดำนะครับ เห็นสองเล่มเองนะครับ นะครับ อีกเล่มหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ นะครับ นะครับ ก็จะเป็นลายของเขานะครับ ตามนี้อ๋ออ๋อ มันสสองเล่มอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้หนึ่งเล่ม นี่อีกหนึ่งเล่มนะครับ ใช่ไหม อ่า ถูกต้องใช่เลย นะครับนี่ครับ ก็จะมีลายนี้นะครับ นี่ครับ ความบ่งบอกถึงว่านี่คือโซโลนะครับ อ่า สวยงามมากครับ น้ำหนักนะเบานะ ผมสำสำหรับผมคิดว่ามันเบานะครับ มันไม่หนักมากนะครับ น้ำหนักมันแค่เอ่อหนึ่ง หนึ่งกิโลหนึ่งจุดสี่กิโลนะครับ ถือว่าเบานะ เพราะว่าผมอย่างผมใช้ตัว เอ็ม ที อยู่ยังน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเบามาก แล้ว หนึ่งจุดห้า ผมไปใส่บลูทูธอีกใส่กล้องอีกนะครับ GoPro อะไรอีกก็ ก็หนักขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเบานะ ไม่หนักนะครับ ถือว่าโอเคเลย ในในกล่องก็จะมีนี่ครับ อ่า มีกระเป๋านะครับ มีชิลมาให้เพิ่มด้วยนะ ตัวนี้ที่ใส่ติดอยู่จะเป็นชิลใสนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชิล ขึ้นมาเป็นไอ้นี่ของเขานะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าของโซโลนะครับ สีเขียวใช่ไหมมันก็จะมีเนี่ยชิลประหลอดออกมาเป็นสีเขียวมาให้เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะเนี่ยนะครับ ชิลประหลอดสีเขียวนะครับนะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างของซันจิก็ชิลประหลอดสีเหลือง ลูฟี่ก็ออกแดงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อย่างเงี้ย แล้วแต่ซีรีส์ของแต่ละ ของตัวละครนะครับ ก็สีก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อ่าเนี่ยครับของของของอะไรนะ S นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยครับ ประหลอดสีเขียว อ่าโอเคครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับคร่าวๆครับ สวยงามครับ สวยงามครับชอบครับ ส่วนตัวชอบครับ <laughs> แต่ถ้าเอาพูดไปไปตามตามความจริงเลยนะครับ ในบรรดาเก้า เก้าลายเก้าแบบนะ ผมมองเลยว่าบอกเลยว่าของโซโลเนี่ย ลายของโซโลเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าดูยากที่สุดว่าดูเป็นโซโล หรือลายมันดูกลมกลืน ผมว่าในในเก้าตัวเนี่ยโซโลเนี่ยดูขี้เหร่ที่สุดเลย บอกตามตรงเลย เก้าตัวเนี่ย ผมว่าโซโลดูขี้เหร่ที่สุดแต่ แต่ว่าผมชอบตัวละครโซโลครับ เลยเลือกที่จะซื้อโซโล <laughs> นะครับนะครับ ผมชอบตัวละครโซโลครับ ก็เลยเลือกซื้อโซโลนะครับ เพราะว่าสีอื่นๆหรือตัวอื่นๆนะเขาบ่งบอกถึงแบบตัวความเป็นตัวละครของแต่ละตัวละครเลย แล้วสีมันชัดเจนมาก มันสวยกว่าเยอะเลยครับ สีมันไม่ มันสว่างว่าง่ายๆครับ สีมันจะดูสว่างนะครับ เอสเนี่ยสวยมากเลย ลูฟี่ก็สวยครับ แล้วก็ซันนี่สวยมากนะครับ แต่ขี้เหร่สุดเนี่ยผมว่าอันนี้ โซโลครับ แต่รุ่นรุ่นซีรีส์ตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง นะ สวยงามมากนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย One Piece นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีแบบว่าสปอยเลอร์อย่างเงี้ยครับ สวยงามนะ ผมว่าใช้ได้เลยนะ อ่าสำหรับใครชอบนะครับ การรีวิวหมวกของผมนะครับบิลลี่บิลลี่โมล่านะครับ ใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับไงฝากกันไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้